คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร ไอช้อปปิ้ง ศูนย์สอง สองสามแปด แปดเก้าเก้าเก้า ไวท์ลัคกี้ คลินิก แค่เจอก็โชคดี สวัสดีครับ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบอลตินภัทรนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ซึ่งได้มีการจัดงานการประกาศรางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ได้มีการจัดงานการประกาศรางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลคุณค่าแห่งบุคคลและความสำเร็จ โดยชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงสามยอด ซึ่งในครั้งนี้มีผู้ได้รับรางวัลมากมาย อาทิ คุณปัญญา นาคาทรงธรรมา CEO บริษัท แปดแปดแปด Evolution ประเทศไทย แพลตฟอร์มที่เข้าถึงการให้บริการในเรื่องของการนวด ทั้งในและนอกสถานที่เพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้บริการ และได้รับการคัดเลือกเสนอชื่อเข้ารับรางวัลกินรีทองในสาขา นักพัฒนานวัตกรรมดีเด่นในครั้งนี้อีกด้วย
ก็ผมชื่อปัญญานาคาทรงธรรมานะครับ เป็นผู้บริหารของบริษัทตองแปด Evolution ประเทศไทยจำกัดครับ ก็ธุรกิจของผมเนี่ยก็คือแอปพลิเคชัน เป็นแพลตฟอร์มที่เหมือนตัวกลางเชื่อมต่อระหว่างผู้ให้บริการนวดและก็ผู้ใช้บริการนวดครับ
คือยังไงอะคะอธิบายหน่อย
ในอนาคตเนี่ยไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็ตาม ท่านสามารถที่จะใช้บริการนวดได้ทั้งในนอกสถานที่เพียงปลายนิ้วสัมผัส เปิดโทรศัพท์มาใช้บริการได้เลย
วันนี้มารับรางวัลเกี่ยวกับอะไร
ครับผม เป็นรางวัลนักพัฒนานวัตกรรมดีเด่นครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับผมดีใจมากครับ
แล้วตัวแอปพลิเคชันนี้เปิดมานานยังคะ
ก็เราให้บริการได้ประมาณหนึ่งเดือนครับผมก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ผลตอบรับก็ในเดือนแรกเนี่ยรู้สึกจะ ยังธรรมดาอยู่ครับแต่ว่าประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามียอดขายเป็นสองเท่าของเดือนที่แล้วทั้งเดือนครับ
เป็นการให้บริการนวดแบบไหนคะแบบไปนวดที่ร้านนวดที่บ้านหรือว่ายังไง
เรามีทั้งผู้ให้บริการที่เป็นร้านสปาร้านนวดและก็ผู้ให้บริการที่เป็นหมอนวดอิสระด้วยครับคือคุณสามารถที่จะใช้บริการได้ทั้งสองอย่างเลยคุณสะดวกที่บ้านคุณก็โทร ใช้แอปพลิเคชันเรียกตามหมอมานวดที่บ้านถ้าเกิดคุณสะดวกที่จะไป ที่ร้านคุณก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันของเราติดต่อกับผู้ให้บริการที่เป็นร้านสปาได้ครับ
คิดว่าจุดเด่นของแอปพลิเคชันเราคืออะไร
เราเอ่อมีความปลอดภัยในการใช้บริการ คุณไม่คุณไม่จำเป็นต้องกลัวผู้ให้บริการเนี่ยโกงเงินคุณ แล้วก็คุณไม่จำเป็นที่จะต้องระแวงว่าผู้ให้บริการของเราเนี่ยมีความปลอดภัยเอ่ออันตรายหรือเปล่า จะมีอาชญากรรมอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยดูแลตรงนี้ให้ทั้งหมดครับ
แล้วถ้าเกิดพวกร้านสปาหรือร้านนวดอยากจะมาร่วมกับนี่ต้องทำยังไงอะ
ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีทีมงานคอยดูแลอ่าให้บริคอยให้บริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงลูกค้าที่อยากจะนวดแล้วก็ยังไม่กล้าใช้แอปไหมยังอยากไปที่ร้านหรือยังไงอะ
ครับผมก็ยังไงต้องลองดูครับ ของใหม่ย่อมดีกว่าของที่มีอยู่แล้วครับผม ขอบคุณมากครับ
ถ้าเกิดเขาสนใจพูดชื่อแอปอีกทีนึงค่ะ
ครับอ่าแอปพลิเคชันชื่อ แปดแปดแปด Massage and Spa ครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมกับภาพบรรยากาศงานรับรางวัลกินรีทองนะครับมหาชนครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเรียกว่ารางวัลในครั้งนี้นะครับเป็นรางวัลที่ให้คุณค่าแห่งบุคคลและความสำเร็จนั่นเอง ต้องติดตามกันเลยนะครับว่าแต่ละคนที่เข้ารับรางวัลในครั้งนี้จะมีผลงานอะไรออกมาให้คุณผู้ชมได้ติดตาม รายการ IPM Update ของเรานะครับจะรายงานให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามมาอย่างแน่นอน ที่สำคัญนะครับรายการ IPM Update ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับรายการ IPM Update กับผมบอลนินทพัฒน์แล้วนะครับบอลและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ